ดนแล้วคนเดียวก็ได้ลุดก็ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะลุดก็ได้บ่แม่นลุดก็ได้ลุดแหงมากกับมันกับ่แน่นอนเนาะดูแม่นก็เค m e ีก็เคยมีว่าแบบแม่นแฟนอายุน้อยกว่าก็มีแม่นเคยได้ยินน้อเนาะแม่นมัเรื่องสายแนนเนาะแม่นมาเรื่องสายแนนแม่นบ่ได้ปมแฟนเนโคอ่า จเจ้าสบายดีผู้ที่ติดต,ตามและหรับชมบอเสืร์ทุกทุกท่านเพราะว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศกะยินดีตอนขับเข้าสู่ซองบอเสืร์ดแชนแนลอีกคือเก้าคือเดิมมูนี่ก็ได้เนาะพี่น้องก็คือมูนี่กับบเสืร์ก็ได้มาเปิดคลิปอยู่ทางตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามีสาวแม่ค้าหน้าไม่เปิดใจเป็นสาวแม่ค้าขายปลาพี่น้องเอ้ยเนาะกะทีะ่ได้เข้าไปโอ้ไปลมไปสอบถามทาง สาวโสดพร้อมๆกันเนาะถ้าหากว่าบบเสือถามหรือว่าทีมงานถามอันใดบ่เหมาะสมหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนเอฟซีลายๆพี่น้องเยเนาะสมคัญกับตอนนี้ก็ฝนกําลังคืบคืบม,ม,ม,มาอยู่พี่น้นองเยเนาะบบฮูว่าสิทันสําเร็จบ่หรือแนวใดในการสัมภาษณ์นะเนาะโดยกต่สิเอาซ้ำนีก่กวอาในน้องกระพ้าเอฟซีเข้าไปโอ้ไปรมไปสัมภาษณ์เอื้อยเพื่อนพร้อมๆกันเนาะโดยโดยสบายดีสบายดี คือว่าเป็นแบบองไรเธอแบชาลุนใหญ่เนาะคือชาลุนใหญ่ชาลนใหญ่คือปัจจุบันนี่อ็โสดอยู่เนาะจ้าโสดอ่ะอะไเปื่อน้ำนมปัญญาหูจักสือชี้แหงน้ำเนาะแต่สีขอนถามสือว่ามีสื่ออะไรเนาะสื่อน้อยสืน้อยบ่จะปีแล้ปัจจุบันอาุปีห้ปีหอดบ่ห้าสิบหอดเลยบ่เสอขกวามม สี่สิบบอกแมนสามสิบไปปสี่สิบกว่านิดหนึ่งอ่านั่นห้าสิบห้าสิบเต็มหนึ่งบอกแมนไม่นั่นคือว่ายังคือแบบผู้งามแต่จ๊ะโอ้ดูแลตัวเองดีบอดูแลตัวเองดูแลตัวเองดีห้าสิบยังแก้วพี่น้องเลยแมนดูแลดูแลตัวเองแบบดูแลตัวเองนี่ดีเป็นพิเศษเลยเนาะเจ้าเป็นคนแบบว่ามักในความงามเนี่ยบอกแมนเป็นคนมักความงามความงามรวมรวมกัน งามกับสะอาดสะอ้างเนาะแม่นส่วนลายเนาะเอาไงี้ยคือผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะอายุห้าสิบปีนี่ไปได้เสด็จเดี๋ยวพัลลบเนีะต่างกันปะต่างกันบอกบ่บ่บอกเคยมีบันอี้เข้ากันยังบอสเซือยะเคยไปหลายหลายบอลหลายบอลกันก็คือว่าอายุคราวนี้เนาะบอสสิดัตเนาะต่างกันเนาะโดยต่างกันต่างกันลายโบนิต่างนิดหน่อยนี่ หมัดดูเล่ดูเล่ด like oh, oh ูเสาตัวเองเนาะอานุญาตนะมีแบบที่ผ่านมาเคยมีครอบครัวเลยเนาะมีแล้วแต่เป็นเสียแล้วมีลูกมีเต้าทำกันจะคนสองสองคนครับใหญ่เพิ่มแล้วเนาะปัจจุบันใหญ่ไม่แล้วตอนามครอบครัวบนมีครอบครัวมัาตะคนมาลูกใอญ่มาในทางแม่ก็อยากมีครอบครัวมาอีกือนึงแม่ ก็เลยมาผ social, huh? ่านโซเชียลเขาเนาะหรือว pues ่าเฮานี่เป็นสะพานแบบความหักให้ห้ามขู่ให้เนาะนุ่นเราพูดเลยอันยันผลเสียเนี่ยสองปีเลยโอ้สองปีโดยโดโยเป็นผู้บ้าไปซีกับตุ้มีผู้บ่าวเขามาเซลมาอย่างบ่กเซลซื้อเซลซื้อมีมีอยู่เนาะนี่เอ้ยเป็นไปบุหรีกันิบ่มีเนาะนี บ่มักในบ่อคูถิมาเซลนะฮะบ่มักคนในบ่อโอ้กันลมกันไปลมเด่นกันไปหมดแล้ลงเด่นกันไปเนาะแม่เนี่ยมือหัวซียังมือหัวสิลงเออยกันจะได้เห็นน้าปัจจุบันนี่เดี๋ยวจะเคยปัจจุบันนี่เดยปัจจุบันเดี่ยกันลมเด่นลมหัวไปแล้ก็มีคุยคุยอยู่คุยโอ้ขืนว่าแบบโสดสนิทเลยก็มีคุยอยู่เนาะโอ้กับมันเนาะ เนาะไปสิวายักไปที e ่เยาวายักลมเนาะีตะนผู <S s ้บาเซลกันจองหยอกเละเนาะหยอกกันไปคนงานไม่ยกอกเซลเนาะแม่เด no. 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 ินๆๆๆสุลเน้คนบ้านเดียวบ่เรือ่่คนทางไก่บ่คนทางไก่กุญทางโทรศัพท์บ่เรือไปเลยกูจทางโทรศัพท์แต่ก็บอกหยอกลุมกันไป อาจจะเป็นแบบเห็นแบบหน้าตาดีแบบคนทักมาเนาะเวอาเนาะแมนกะลมกันเป็นโฉบเลยวะเนี่ยหึพะทักกับบั๊บทือคนโฉดหรือล้มคุยเลยบอกไปเลยอยูสีบอกแม่กะล้มล้มไปขนาดไหนคนตังโสดเนาะแมนแต่คนตังโสดแต่กะล้มกันแบบคือแบบโฉดนี่แบบใช้ธนาในเฟซนี่โฉดไปคือไปได้โฉบโอ้ปวดกลางเห็นเห็นธนาในเฟซเนาะเลยทักมาโดยโดยโดยได้ว่าคือมันนี่เปิดมาอ่า เปิดใจออกคลิปเนอกวันนี้เนาะแมนเปิดใจออกคลิปเปิดใจเอาคลิปดีเปิดแบบว่าอยากได้หนุ่มทางไหนยูู่บเนี่ยนะแบบของรมเนาะยโอ้กับบลเลกด้วยบลเลกเนาะแมนเพราะว่าการออกคลิปมันไปทั่วนะมันจะมีหนุ่มลาวหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มเมืองนอกต่างประเทศเนาะอ่ามันมีหลายคือบลเลกเนาะจไปเข้ามากกับดมได้เนาะลมได้มได้คุยได้ลมได้คุยได้วันนี้ว่าแต่คนไทยใส่น คนเฮือนไก่กระลมลระล่มกระลมน้แมนขอใจกันหลังคีนลมแล้วเนาะแมนไก่หรือไก่ก็เดีวคุยกันละเออแบบเขาเข้าใจกันเากินกันจในในความรู้สึกมักมักกู่เาเนาะอุญรณีแบบนี้มักกู่เบากะ จั็เลยนะคะรับผมเช็คเนาะตามมาเฉยๆเออทำแบบแบบอัน <gesagt> ยูช่วยฉันหน่อยหน่อยนะคนคนดูลาวคานเดียวพอเดือว่างดูลาวคานเดียวก็ได้ลุดก็ได้บมเป็นอย่างบมเป็นอย่างเนาะโมลุดก็ได้บอแม่ลุดก็ได้ลุดแห่งมักคือยันต์เป็นโบอันนั้นแหละเนาะกับวัน <das> กับวันไอ้นอนเนาะแต่เคยมีแต่เคยมีแบบแบบแฟนอันยูหน้อยกว่าก็มี่แต่เคยเคยได้ยินน้องไอ้เนาะแม่ อ่าสางกอดสองขวงคนเงาไฟยันอยู่ลายแมนแไรใชอยู่หน่อยกัสลับเะมันสลับกันเนาะกันสลับกันมาเรื่องใช้แนเนาะแมนมาเรื่องสายแมนอืมนายกานถ้อยดูแลเขาเดียวก็ได้หน่อยก็ดีคน่าน่อยก็ดีอืมมนจังแบบว่ามาเข้ามาหาอไแบบสวีดสงงานทำได้เนาะแมนก็คือมาเมืองมาอยู่ในเช n น่หนมีอาีพบอยู่เชนมีอาชีพขายปลาาปาอยปลาิน นั่งใครเองบ่หรืออะไรนั่งใครเองแล้วก็ส่งน้ำโอ้แบบใครเองความเหมือนกันทงออกความหมือนกัแม่แบบมาอยู่นี่โบแมนแสดงว่าโบแมนบั้นเกิดเฉยเหมือนบั้นเกิดเขาอยู่สวรรค์โอ้สวรรค์เป็นคนสวรรค์นะขี้มึงเคยสอนเนาะแม่นมึงเกยสอนแบบมาขายปลานี่ตื่นมะละมาบนหรืออะไรตื่นมะลักกะขึ้นป้าลักกะมาลงเซโนคำหรอครับคำละกรับเจ้าหน้ากี่คับคือเวลาเนี่ยคือเวลาในตลาดเลิกเนาะ แม่นสามมงปลายแหละกับครับครับตำรถจไปซานเขาครัประจำเลยคือว่าแบบเอ่ยมีรถมีอยู่มีครับขับปุบเป็นแหละกะลูกเอาเมื่อขับบปขีบเป็นขี่เป็นครับปุบเป็นมิเตขี่เป็นขับปุบเป็นต้องหาคนมาขับให้นะคนมาขับไปคนมาขับรถให้ได้ทีหลังไปมาตะลงตลาดขายปูขายปลากันเนาะเดยว่าเอาปลาไปส่งแบบส่งปลานี่ไปส่งเองบนโดยมีลุน้องอ่าลูกชายไปอ๋อลูกชายลูกชายกับลูกสาว มีลูกค้าสั่งให้ลูกสงให้แม่นไปสงคุมือและสายเนาะได้ไมื้อนี้ฝนตกก็สิก็ลูกค้าหลายอยู่บ่ยากยากเนาะยาตรงก็คือว่าว่าเฮ็ดเซโนนี่100นึงยังบ่หมดเนาะยากแต่ว่าฝนตกได้ลูกนึง100โตคนบ่ลงมา100โล100โลคนบ่ลงมา ฝนบุตกนี่คนทางไกลกั่ากชิมาเนาะนี่คนตกหลับท่านกับบอมี่พระหยักมากดูปกตินี่ถ้าฝนบ่ตกนี่ลอยโลนี่เบิดเนาะบ่พอแล้วบ่พ่ออันช่วงนี้หั่นช่วงนี้หั่นเป็นเป็นแบบว่ายามนี้หั่นนะปลาลงตัวลงนีบ่ได้อปูนออกพรรษาพูนหน้าแร่งน้าแร่งน้านี้หละยเนาะ ตาวมาคนก็กินปลาต้อนไปอย่างนั้นเนาะเมนปลาต้อนปลาลีแล้วก็มีกบมีเขียดนละไม่เลยยามเนี่มันหลายเนี่ยกับคันชิมาตลาดตัวปลาต้อนก็มีพ่นกระตุกแนาะนะมันก็ะสุกกกกันเนาะแล้วเป็นยังไงทาว่ามีผู้บ่าวนี่ใช่เพิ่นมาอยู่น้ำบนวันไหนฮะกระลุงกันก่อนเนาะแปลว่าสำคันแบบเออแบบตกลงแบบเป็นผัวเป็นเมียอย่างที่น่ะใช่เพิ่นมาอยู่น้ำบนหรือวันไหนเราได้อ่านในขดทาว่าสมหวังขนาด โอเออกำลาอยู่น้ำทะเลมามาเห็ดธุรกิจนสำกันนี่แหละเนาะแมนะมาอย่างคือว่าแหละมีรถค่ะคนขับเป็นแต่ว่าขี่เป็นแมนขับรถให้เนาะเลยเลยอ่าขับส่งให้เุกคนรถสวรรค์เชโนนี่แพงบุกเลยขาจังฮะหาซิปหาซิพันเนาะไปกับบอลลูนอะไรบอลลูนมีแต่กับคือเมื่อในหาซิปมือในหาซิป แบบแบบครับไปต้มหลายปีหันสามสิบแล้วนั้นแล้วมันกีโรต์กีโรตไซอื่์นหรือมันหาซิบแบบคือแบบมีปูมีปลาไปสั่งมานำนี่ก็ะลายส้มบ่แล้บ่ได้เอามานำแล้วมีแต่ตัวนี่เอามานำเขาบ่หลับดอกบดเปิดปลาดิจ่ะปลากระป๋าไปฮะเนี้ยเสียบไว้ในตลาดมันเลือกเสียบไว้ในตลาดถ้าสมมติมันมันบดในแบบใดลูกมันมาลงให้อ่าเบิดซึ่งมันบดล้วก็แล้วอาโดยซึ่งมือนอันบ้างเมือนี่ร้อยหนึงเนาะเบิดแล้วก็เมื่อนะแบบคือเอาปลามาเนี่ยนะมาไปได้จ้ะ ใส่รถุดมีโก้ได้ไหมโอ้หลุดหลุดตัวเองเป็ลูกชายมาส่งให้แม่นเป็นมาส่งเหมืนกับเมื่อการโดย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 เลยคือออกมาเปิดใจฮาคูชีทั้งลูกอะฮู้นะบอสฮะโอ้ยเขาก็บบ่าวเด้อบ่าวบอกว่าบ่าวเป็นเป็นคือชีฮูอยู่แล้วเนาะโอ้เรือชีคอปนาชีขอปใจเนาะเปงไงกัที่ว่าอันใดแม่มีความสุขแล้วกันตามใจแม่นโดยโดยส่มาพัควรเขากะ ไฮเอา๊วโดนมันคันบอสมัตปวันเขากับไฮเอิ๊วคือผู้หยอกผู้แซวที่ผ่านมาเนี่ยสิเขื่ก็เคยมาเขิ่นมาซานอยู่บอตอนที่สนอ่าหยอกละล่ะแล้วบอกบวมมาเสือร์ละล่มกันละล่ะโอ้เหแบบผู้จักทั้งโทรศัพท์ทางไกลอยู่เชียเนาะเมนมีแต่วิดีโอคอลธรรมดาเมนโทรหากันกับบัตรทันว่าสิจริงใจสิแบบยรกันหรอกเนาะเมน แบบต่างว่าแบบร่มกันแม่นอืมมันตั้งใจกับทำความจักกันนอกเปื่อกป็นบานแบบแม่เลยเป็นมาบ้านเขาไปบ้านผืนอย่างนี้เนาะแม่นพอได้ไปเว่ยที่งานภายในพอได้เว่ยกันดูบัวใดเป็นชุบเป็นเสนกับเป็นหมูเป็นคูแม่นบัวชุบเป็นเสนกับเป็นมูเป็นโคอ่ายังไงก็คือแบบสร้างมิตรภาพไว้หลายๆเนาะแม่นบัเป็นเส้นกับเป็นหมู่กันบัวเป็นยัง หักแพงกันแล้วก็พอเนาะแม่นหักแพงกันแล้วก็พอ,อคือไปท่องไปไทยนี่นก็เคยไปอยู่อิผ่านมาโบเคยไปบ่ได้เคยไปไปเที่ยวลินไปยังบ่เคยจักเทื่ยวน้อเราไปเที่ยวสิเคยบ่บ่ม,มีเวลาเลยโบีบ่ม,มีเวลาไปคือสิเนานะมาแต่เศร้าแต่เมือ่อไงก่าลูกนะ่ะ2:30น3:00นก็นลูกแหละลูกใส่เครื่องทำลูกเช้าแม่แสดงว่าอาชีพนี่เฮ็ดมาดลทาไมเห็ดดนแล้วหลายปีแล้ว ขายอยู่พี่เลยว่าเอ็ดตรกิจค่ะเอกธุรกิจอยู่พี่เลยขายอยู่พี่แล้เดี๋ยวคนมันบ่มีเด้ถ้ามีลูกค้าอยู่พี่เลยออกมาขายอยู่พี่มาตามลูกค้าเนาะลูกค้าอยู่พี่หลังก็มาพี่เพราะว่าได้ได้เราอยู่พี่เนาะแมนอืออืสวรรค์อาจจะเป็นเมืองใหญ่ยุแต่กะมันแบบบุกามีลูกค้าเนาะเมนมันหลายคนขายมาไว้กนเนาะอันนี้มีแต่อันนี้มีแต่ซองเจ้าตลาดก็มีลาย แม่นตลาดก็หลายหลายหม่องตลาดกัโดยแม่นเลยพี่น้องทือว่าทางเมืองเขาอุตุพรบสองพรซะเนาะวันสองพรซะมีเศร้าวเศ้ากับตลาดแรงพี่น้อยตลาดสวรรค์หลายบอนโดยโดยโดยเลยต้องนอกคบมาดูเชโน่เขาบัตรเนยแม่นอ่ะเพื่อว่าลูกค้าคนเนาะแม่นข่าวบอลลูกค้าเขากับไ่มีรายได้เนาะไม่เคลื่อนจากน้อยสิพี่น้องเออจากน้อยเป็นที่ได้ บูแจ็กคนทมไทยเขาหลายๆคนนะว่าสิรัตเนอะนี่คือเอฟซีสลายเนี่ยเป็นทางฝั่งไทยลักๆักเลยแหละเนาะลักๆแมนแมนแมนถ้าเปิดซองกระพรานท่อทุ่มนี้ลักๆแมนเอฟซีไทยเอาเลยที่เขามาจีบอ้หมักยีบอกบ่ะไรเออได้ก็ได้อันนี้เขาหมักนะอันนี้ผู้บอลหมักหมักแล้วลอยเลยเนาะแมนหมักไม่นอนเลยเนาะหมักไม่นอน ยันเพป็นแบบอยากพาพไปเที่ยวไทยนี่ก็ไปได้จริงๆแบบเวลาหันอัศสิยอมเสียอละเวลาบ่จากมือจากไหนเนาะไปเที่ยวบ้านเพป็นไปชื่อละไปเที่ยวแบบบึงนั่นเบิ่งนี่บานเพป็นกับกับิ่งกันก่อนเนาะคุยบเบิ่งก่อนคุยกันก่อนแบบพาสมมุิวาฮามแบบเสียใจวาไหววางใจกับไปชี้ไปได้อยู่เนาะแไหววางใจกับไปได้เป็นแบบโบนเนาะเพราะว่ายังโบได้ยังบ่ทันผูยังบ่ทันพบเด้จัมแบบได้ไปได้น่ะดูดู เดี๋ยวผมพอแล้วกับมันกาชิไปอีกแบบหนึ่งเนาะแมนคืนคลิปเรากระทำแบบกับข้าวเบ่งว่าเออถืออกถือใจก่ไปได้เนอะทุกคนเนาะแมนถ้าคนบลอลมจะเสือลมโบ่หมักคนบลอคนบลอก็หมักบอกะยังบอกว่ได้ยังบุเ็นยังนกันแสดงว่าทางวันนี้แบบ จะใส่ความรู้สึกเอาได้เนาะเห็นปุ๊บเนี่เาู้สึกมักเนี่ยก็คือล้มานะจะรอหรือขีลายหรืออไ้นแล้วแต่เนาะแต่วตนี่ย่แล่วแต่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 แตคลต่แต้แตกาตบแต่แก่แต่ต่แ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 อ่แต่่แตพแ่แต่แ่แต่แคลิกเขาแต่แต้องเบิ่งะก่่น้อง่่่อ่่ต่ตตาสิ ว่าเพิ่นไฟใส่แน่ในแบบมุมมองเออหน้าตาเพิ่นใส่ในความรู้สึกเพิ่นเองตอนนี้แม่นแม่นบันนี้ถักมาปุ๊บอ่ะเป็นอีกคือว่าถื่อเซอร์ตุสตาแบบเอออยากทำความรู้จักอะลมเนาะแม่นการลองลองเบิ่งเนาะลองลองเบิ่งเแบบว่ายังทนบ่ลองกับ่ฮู้แม่นบ่ลองบ่ลองกับ่ฮู้เนาะ่คนแบบมีลักษณะแบบต่ำสูงเรียกว่าเกี่ยวมาเลยฮะโมกี้เอคนต่ำคนสูงเกี่ยวโอ้ได้ก็ได้รวมๆแบบแบบโบมี่สเปคเล่นแบบไหน สเปกต่ําสูงอ่ะโดยการการกันยังสเปกที่หมักผู้ชายมี่มดหมักนะโดยก็บ่กได้บ่กได้ว่าเอาเรื่องนะบ่กได้ว่าเนาะบ่กได้ว่าห้เห็นกันก่อนเอาง่ไงคือเกี่ยวกันมารวมกับความมุสิกนั่นแหละแมนความมุสิกนั่นแหละแมนเอาไงคือความทักนี่ต้องเกิดจากความมุสิกทุกคนเลยแมนเห็นแล้วมุสิกมักคือมักเนาการเทคแคร์ควาเรื่องเอาใจแมนโดยโดยน้องเนาะ หนุ่มๆมันต้องใส่ขลม่ลายๆนะริงจีบสาวงามพินว่าสิรัตน์ผู้สาแกใดขลมบอดีในหัวแกรับบอดีบ่แกก็มีนะเปสาแกเสื้ออยู่ปะหาชีีก็แหลกับวชิบุหอนเลยเนาะแต่แบบเบิ้งลักษณะแต่น่นี่บแดบตัายุคเรานี่บหารีแบบเบิ้งลักษณะภายนอกกับแบบยังบุครานเ้าบุคอนำมานี้ บัตัวอะไรอ่นอยู่สมัยอ่ะมองกันมองไงคือตอนนี้มันนอกโซเชียลทัวร์บ้านทังเมืองนอซีมาวัาตัวต้มกาบว่เป็นไปบ่อยเนาะแม่อันเชียร์ตัวเองได้บันทึกฐาตัวตันกตัวกันเสียตัวกันเผื่ออย่างเลยเนาะัันเเี่ยยวพืองแม่แม่อันนี้ข่าวกับเปิดใจนี่ก็อยากได้คนที่ว่าจริงใจเสียใจกันเชื่อมันกันเนาะแต่เอาตัวแต่ตุนแล้วก็คือซีโปมีความเชื่อมันโดยโดยพี่น้องพี่น้องตัวไปเหี้ยหมักกะเอาหมักอะไรกะยา ดูสมุดเปิดใจไปแล้วมีเอฟซีเนาะแบบผุนอายุหกสิบเจ็ดสิบอย่างเดียลูกในบอกะถ้ามีอายุแบบผู้ชนใจเอืงอยนี่นะอายุก้าวหกสิบเจ็ดสิบอกอย่างเดียวมันบอกต้องเบิ่งอย่างเดียวอย่างอื่นบอกสำคัญบอกต้องได้เบิ่งต้องถ้าว่าเพิ่นมักนี่นะท้าว่าเพิ่นมักนี่นะล้มได้เนาะเออล้มปัง ือว่าเนาะแล้วก็อายนี่บ่สําคัญบ่สําคัญแม่นออย่างเดียวนะที่สําคัญที่สิมาคุยนี่น,นะอนย่างเดียวคือว่าแต่ให้เห็นแล้วค่อยมีความรู้สึกนี่นะแม่นครัรู้สึกดีนําแม่นโอก็เบิ่งซะก่อนเนาะโดยตัวได้ก่อนเฮาจะมักฮักไผหรือว่าจะได้ไมาเป็นคู่เฮาต้องเห็นเห็นหน้าเห็นตากันก่อนเนาะแม่นว่าเฮานีเออเห็นแล้วรู้สึกมักบ่หรือว่าสิซื้ออยู่กว่ากันทีหลังอีกตัวนะแม่น ถ้าสมว่านมนมมาถักมาเนาะบัว่าใชเป็นทับเพียรทางไล่กับถักมาได้แต่ว่าต้องแบบเออเห็นหน้าเห็นตาเนาะแม่จังสีบัวบ่าคุยกันซะก่อนจังเลยเออลมกันได้นะแปลว่าขายปลานี่อจัว oh ่างคุยอยู่บ่โทรศัพท์คุยเป็นยังคุยเหรอล่ะบดิ่หเห็ดเองได้จ้างเขาอ๋อ้มันมีผู้เห็ดแบบขายปลาแสดงว่ามานั่งเก็บเงินจะซื้อสินแม่นจ้างเลยจ้างแบบผู้แบบ ตัปวต่างๆจ้างมัดลูกค้าต่างๆแมนคั่วต่างหากวันคั่วของประเทศจ้างวันละหรือจ้างประเทศวันละวันละตุกมื่นละแสนอะไระป็นละแสนเนาะแบบคือเอามาสวยจบบแรกเตะสะอร์ตในชินนี่แต่สปพร์ไปนำหนดต่างหากเลยไปนลงกันห้างอีกแต่ว่าอันตัวมันนั่งคายในชินนี่แสนหนึ่งไหมบ้างชั้นสุดไปขึ้นรถไปอีกวันหนึ่งอีกไห้างอีกอันน่ะออกชั้นออกอันมันมีคนไปนำลูกสาว อืมส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอีกอันนี้ขอไอยากให้เรียกเลยขอจักรแม่จักจรคุณสักเอามาซวยน้ำคุณเยอะออผู้หนึ่งเนาะอืมตัวทุกมือทุกมือโอ้โดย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 ที่เราไปขึ้นว่าเพิ่นแบบแบบขายปลาเสื่อมลูกค้าไปคืองามกับสมพ่อเพิ่นจะงามหน้าตาดีพี่น้องเนาะตะกี้กับเหดเวี้ยคือการตะกี้กับเหดเวี้ยคืออะไรคือตอนนี้แบบว่าทุนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมเลยก็จ้างเอาเนาะ ฐานะดีขึ้นอ่าบอแมนบอยากเห็ดเหมัอนใช่ไหมานค้าแบบอ่ามันมันดีขึ้นเนาะมันลูกค้าลายแบบเข้ากับมีงบมียังแน่นะลูกค้ามันก็จะโอ้รายๆกว้างออกไปโดยคิดบอยากเห็ดเรียวกันใช่ไหมโอตื่นมามีแต่นั่งอยู่จะได้เงินเนาะเมื่อยเลยเมื่อยเมื่อยหาเงินโอ้แล้วสิบเศร้าปีเลยเห็ดอาซิมเลยเศร้าปลายปีเลย โอ้มันโดนเติบฉันเนาะแม่นโดนเติบนะือว่าลูกค้านี่ดีมากต่เริ่มต้นเลยลูกค้าแม่นก็อยู่น้ำกันตลอตลูกค้าว่ามีใครไปทางใดเพราะว่าเขาก็บอกว่ามักว่าสุทธิเด้เราใจลูกค้าเด้แบบกิโลหนึ่งลายปลาเนยกิโลหนึ่งหาสิบปลายปัจจุบันนี่เนาะแบบหาสิบปลายนี่คัวให้พร้อมบ่เรียบร้อยแบบท้าบอกคัวกบบราคาเดียวคัวกับราคาเดียวแแล้วต่ลูกค้ามากแม่นแล้วแต่ว่าเออคัวให้คอยนั่นนั่นนี่ จัดการให้แต่ราคาเดียวกันแม่นราคาเดียวกันนีแบบครัวนี่คั่วอะไรทุกแบบบ่ทุกแบบแต่บางคนก็อยากแบบได้แบบซอยอยากได้เรียบร้อยหมดอนหมักก้อยหมักทอดหมักปิ้งเรียบร้อยจัดการให้เลยเรียบร้อยขันก้อยเลยมีแต่ครัวก้อยจะเอามาเจะกับมือซอยเองซอยเองเนาะแบบเราเนี่ยเป็นแผ่นแมเนาะงแน่นอนโบแล้วก็เลือกแต่ลูกค้าสั่งบริการให้วัดบริการวัด ยิ่งได้มาเฉยเวลามาตลาดสีฟ้านะแมนอันบนบนเท่านักย่งเงี้ยบนคลายหี่อยพี่เทิงในอันนี้หันหันเขาโอ้คือเปล่าหันเองเมีนเนาะเพราะว่ามันมันเสียงเพลงดังเลยมันมีเสียงทุกคนลายแมนพี่เสียรบกันละเป็นลมมาลมมือหนามือหนาแคนแอมจืดหนากันไว้เลยคนลุลข้าให้น้องลุลข้าเลือดแรงเลือนแรงใช่ลุลข้าเป็นคนนุ่นใช่เก่าอะไรดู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 ดนะแต่คือสิเขาอกเขาใจเนาะมาิลัดโดย นี่กะผาเอฟซีมาลมสาวแม่ค่าขายปลาก็นยกเป็นสาวโสดหน้าไม่ก็ว่าแม่นเนาะปอศิลป์ปัจจุบันนี่กะจะได้คุยหรือว่าอยากได้แฟนถ้าว่ามีผู้ไดพร้อมที่จะสละความโสดทั้งพี่กับพร้อมเลยเนาะสําคัญละคือต้องลุมคุยกันซะก่อนคุยกันซะก่อนแม่นค้สึกก่อนตังสิบอกได้เนาะแม่นแมนแมนจะบอกได้หรือสเปคกหรือหน้าตายไปได้ก็บอกสำคัญดอกเนาะสำคัญอยู่ที่ว่า ปุคลิกจีนอ้อเอ้ยอจคากันเ <laughs> ข้าใจกันแล้วก็ผู้นั้นเป็นผู้โชคดี <laughs> <laughs> อ่าดูดูดดสนคลิปนี้กับเอาเสนอคนนาวาสินลัดนะเนาะแล้วพวกอนันอีคลิปหนาเนาะเอ้ยเนาะสบายดี